4,160 บาทจากลิงก์ข้างใต้ description และ pin comment นะครับ ไปอ่านเพิ่มเติมรายละเอียดทั้งราคาทั้งส่วนลดและโปรโมชั่นได้เลย ตัวนี้ผมสั่งซื้อในเดือนมิถุนายนปี 2023 นะครับ ขณะที่รีวิวออกบางทีมันอาจจะเลยไปแล้วนะครับ แต่ว่าทุกเดือนถ้ามีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็พี่ๆก็เข้าไปสั่งซื้อกันเองได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้งานเองนะครับ นี่คือ olight Warrior X3 นะครับ ตัวนี้เป็นสี Gunmetal Grey หรือสีเทานั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ซื้อรุ่นนี้สีดำไว้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อรุ่นนี้ที่เป็นสีเขียว OD Green ไว้แล้ว แล้วก็เป็น Desert Camouflage ท้ายคลิปถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดู แล้วก็จะมี Generation ก่อนๆนะครับ รุ่นเก่าๆที่เหมือนเป็นต้นกำเนิดของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับมานะครับผมอีกครั้งนะ 4160 นะครับ แล้วก็ส่วนลดเนี่ย ผมซื้อตัวนี้มาในราคา 2,478 บาท ลดเยอะมากลด 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ในแบบนั้นเลยแต่ว่ามันจะเป็น bundle set คือมันแถมพร้อมไฟฉายตัวอื่นด้วยนะครับผม ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,500 ลูเมนส์นะครับ แล้วแสงไกลอยู่ที่ 560 เมตร ถือว่าเป็นไฟฉายขนาดกลางๆที่แสงค่อนข้างไกลและแสงค่อนข้างดีเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบแสงแคบ ตัวนี้ก็ไม่เชิงว่าแคบซะทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่พุ่งซะทีเดียวด้วยนะครับ ด้านหลังจะมีรายละเอียดความสว่างแล้วก็ runtime ไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 255 กรัมหรือ 8.99 ออนซ์รวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ 149.5 มม ประมาณ 10 15 เซนประมาณนั้นนะครับ ความยาว 15 เซนเป็น IPX8 ตกกันกระแทกที่ 2 เมตร แล้วก็ความสว่างอยู่ที่ 2,500 1,300 และเมื่อใช้งานอยู่ที่ความสว่างสูงสุดจะใช้งานได้ถึง 2 นาทีครึ่งนะครับแล้วจะ drop ความสว่างลง ระดับ low ของเขาจะอยู่ที่ 300 ลูเมนใช้งานได้ 8 ชั่วโมง ไม่มี drop down นะครับ กล่องก็จะเย็นๆหน่อยนะ เพราะว่าส่งมาบางทีมันอาจจะกระแทกนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเดือนต่อๆไป หรือว่าขณะที่พี่ๆดูรีวิวเนี่ย เมื่อปล่อยมาดูแล้วเนี่ย มันยังคงมีสีนี้อยู่อีกหรือเปล่า แต่สีดำเนี่ยมีขายตลอดแน่นอนนะครับ เพราะเป็นรุ่นที่ผลิตจำหน่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เราเปิดมาข้างในเราจะเจอกับคำแนะนำเป็นรูปภาพบอกว่าเอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกจากฝาท้ายนะครับ ชาร์จก่อนให้เต็มขนาดชาร์จเป็นสีแดง เต็มแล้วเป็นสีเขียว แล้วก็ฝาท้ายสามารถจะปิดเพื่อเปลี่ยนห่วง Combat Ring ซึ่งรุ่นนี้เป็น Combat Ring แบบ Loop นะครับ ไม่ได้เป็น Combat Ring แบบ Combat Ring ยางรุ่นเก่าๆแล้ว แต่ถามว่ามันมีไหม Combat Ring ก็มีมาให้นะครับ เพียงแต่ว่าหน้าตามันก็จะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่เป็นโลหะ 3-4 แฉก เปิดมาข้างในเนี่ยกับไฟฉายราคา 4,160 นอกโปรเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงนะ แต่ที่ให้มานี่คือของดีทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอง ตัวไฟฉายเองแบตเตอรี่คุณภาพสูง สายชาร์จ และอุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาอีกนะครับถ้าซื้อช่วงโปรก็จะถูกหน่อย 2,974 หรือ 2,478 อะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจตัวเลขแต่ว่าไปอ่านเอาใน description และ pin comment ก็ได้ เรายกอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ในนี้จะประกอบไปด้วย accessory นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาย MCC cable นะ ผมจะเปิดให้ดูแค่ตรงนี้นะครับ นิดหน่อยพอ เพราะว่าขี้เกียจจะเอาออกมานะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นสาย เอาออกมาอยู่ดีนะ สุดท้าย 1A 1.5 และ 2A แป้นสีแดงนะครับ ตามนี้เลย จะมี Combat Ring นะครับ อันนี้เป็น Combat Ring ที่ออกแบบมาเป็นยางพร้อมกับโลหะนะครับ Body สีอะไร Combat Ring ก็สีนั้น ซึ่ง Combat Ring ด้านในเป็นอลูมิเนียมนะครับแบบนี้ แล้วก็มียางหุ้มด้านนอก ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ เพราะว่าไฟฉายตัวนี้เป็น Gunmetal Grey สุดท้ายจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ จะเป็นการบอกสเปค แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ รวมถึงการกดสั่งงานใช้งาน ตัวนี้ไม่มี strobe นะครับ บางคนบอกเอ้ยอยากได้ไฟฉายที่มี Tactical Strobe ด้วย ในรุ่นก่อนๆนะครับ ในรุ่น Warrior X นะครับ แล้วก็ Warrior X Pro นะครับ จะมี strobe X Pro ไม่มี strobe แล้ว X จะมี strobe แต่ X Pro เนี่ยกับ X3 เนี่ยจะไม่มี strobe คือ X เนี่ยจะเป็น X รุ่นแรกที่ออก แล้ว X Pro จะเป็นรุ่นที่ 2 แต่เขาไม่ได้ใช้คำว่า X2 นะครับ ส่วน X Pro X3 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ซองเป็นซองไนลอนสีดำนะครับ ฝาปิดเป็นแม่เหล็ก ไม่มีแควกๆแล้วนะครับ ปิดแบบนี้ก็ดีนะ เปิดง่ายด้วย แล้วก็แน่นหนาด้วย ด้านหลังมี D-ring belt loop MOLLE loop เย็บมาแน่นหนาสุดๆนะครับ ดูดิทำออกมาดีมากนะครับ ร้อยเข็มขัดก็ได้ หรือว่าจะร้อยกับ MOLLE gear หรือเป้ก็ได้นะติดเป้ ด้านล่างมีช่องเจาะไว้เพื่อระบายแสงและระบายน้ำนะครับ เมื่อไฟฉายลั่นโดยไม่ตั้งใจแสงก็จะลอด โอกาสที่ซองจะไหม้ก็น้อยลงนะครับ ไหม้ทะลุละลายอะไรเงี้ยนะครับ อีกอันนึงคือระบายความชื้นและน้ำเมื่อเดินลุยน้ำเดินแช่น้ำครึ่งตัวแล้วขึ้นมาจากฝั่งนะครับ หรือว่าจะเดินตากฝนแล้วน้ำมันตกฝนตกนะครับ น้ำเข้าไปข้างในก็ drain ออกข้างล่าง ซึ่งก็ดี ส่วนซองด้านในก็จะบุเป็นนุ่มๆ แล้วก็ตัว rivet ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่โลหะเนาะ ไม่ต้องกลัวมันขูดเลนหรือว่าขูดไฟฉายนะครับ บุมาดีมากเลย ซองเป็นซองแข็ง เพราะฉะนั้นตัวซองมันจะไม่พับไม่ยู่ลงเมื่อเราดึงไฟฉายออกนะครับ มันยังคงตัว แล้วเราสามารถที่จะเก็บไฟฉายได้ตลอดเวลานะครับ ด้วยการเสียบลงไปแบบนี้ bezel down ดึงออกก็สไลด์ แล้วก็จะมี tension ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นตัวบีบไว้นะครับ ไม่ให้ไฟฉายเลื่อนหลุดไว้ในกรณีที่วิ่ง เคลื่อนที่ปีนป่ายอะไรแบบนี้ก็ช่วยลดปัญหาไฟฉายร่วงหล่นจากซองได้นะครับ ซองทำออกมาดีเลย เป็นหนึ่งในแบรนด์ไฟฉายที่ทำซองออกมาดีมากๆนะครับ ผมว่าซอง 400-500 มีแน่ๆครับ ถ้าซื้อแยกแต่นี้เขาแถมมาเลย ส่วนตัวไฟฉายตัวนี้ก็เป็นไฟฉายที่ดูดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเองผมชอบไฟฉายซีรีส์นี้มากเหมือนกันนะครับเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันสี Gunmetal Grey นะครับ เป็นสีเทาออกเทาหม่นๆหน่อยผมว่ามันสีมันดูสุภาพ ดูละมุน ดู tactical ดูเยือกเย็นดีนะครับ บางคนอาจจะชอบเพราะว่ามันดูเงียบๆดี บางคนบอกไม่ชอบเลย ซื้อสีดำดีกว่า สีดำมันดูชัดเจนกว่านะครับ ดำก็ดำไปเลยนะครับ เทาก็เทาไปเลยอะไรแบบนี้ หัว bezel รุ่นนี้ใช้เป็น stainless steel แล้วก็ฝังไว้เป็นหมุดลูกตุ้มลูกปัดนะครับ ตรงหัวตรงนี้จะเป็น zirconium beads นะครับ zirconium ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรเซอร์คอนนะเซอร์คอนมันเป็นเพทายนะครับ แต่ถ้าเซอร์โคเนียมเนี่ยมันเป็นโลหะที่มีความแข็งทนการเสียดสีสูงนะครับเขาจะฝังลูกปัดพวกนี้ไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ หัว bezel มันคมจนไปบาดเบียดร่างกายหรือซองทะลุนะครับ แต่ยังสามารถใช้งานเป็น glass breaker คือทุบกระจกนะครับได้ด้วยกระจกรถกระจกบ้านนี่แหละนะหน้าต่างเนี่ยทุบแตกง่ายเลยใช้แรงน้อยด้วยนะครับ กระจกเป็น temper glass หนา แล้วก็ LED ข้างในจะเป็น full die LED ซึ่ง จะมีลักษณะเป็น LED สี่เหลี่ยมและแบนนะครับ ไม่มี dome lens ส่วน reflector หรือโคมสะท้อนตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็น reflector แบบที่ใช้ผิวเรียบทำให้แสงมีความ เข้มกลางพุ่งไกลนะครับผม ตัว body ใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize เป็นสีเทานะครับ Gunmetal Grey ก็คือเป็นสี เทาเขม่าดินปืน เทาควันปืนนั่นเองนะครับดินปืนนะครับ ส่วน bezel ก็จะทำเป็นสี gunmetal grey สีเข้มๆนะ เป็นสเตนเลสมันก็จะเป็นผิวคนละอันกันนะครับ ด้านในจะมีgasket หรือว่าเป็นตัวป้องกันน้ำและฝุ่นเป็นสีฟ้า ซึ่งอันนี้จะเรืองแสงด้วยเมื่อเปิดความสว่างแล้วก็ปิดอยู่ในที่มืดมันจะเป็น สีฟ้าเป็นสีน้ำเงินเรืองแสงขึ้นมาสวยดีนะครับ ส่วนหัวจะมี hot caution คือเตือนระวังความร้อนในกรณีที่เปิดใช้งานแล้วมือไปโดนโดยไม่ตั้งใจก็ระมัดระวัง ส่วนงาน CNC ที่หัวเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นงานที่สวยมากๆนะครับ เนียนมากๆเลย เดี๋ยวลองซูมให้ดูก็ได้ พี่ๆดูสิครับ ปกติเราจะเห็นหัวไฟฉายรุ่นอื่นจะเป็นเหลี่ยมๆเนาะ เป็นร่องเหลี่ยมๆธรรมดานะ แต่ อันนี้เขาใช้วิธีคือใช้มีดกลึงหรือใช้เครื่อง CNC กลึงมาเป็น curve โค้งๆนะครับ สวยมากๆเลย งานดีมากๆ แล้วผิว finishing ก็เนียนมากๆด้วยนะครับ เป็นไฟฉายที่เรียกว่าเป็นงานพรีเมียมเลยก็ได้นะครับ ส่วนตรงคอไฟฉายก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนตัว V นะครับ คว่ำลงเป็นซีรีส์ของเขาอะนะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ นะครับ Warrior 4 เนี่ย หรือว่ารุ่นอื่นๆที่ถังหลังจากนี้ในตัวที่มาแทนตัวนี้ก็อาจจะมีดีไซน์ที่ต่างออกไปนะครับ ลายกันลื่นตัวนี้ก็จะเป็นลายที่ออกแบบมาเป็นลายขวาง แนวนอนกับแนวตั้ง ฝั่งนี้จะมีชื่อยี่ห้อ olight นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ผม เลขสวยอะจะว่าเลขสวยก็ได้นะ SN 1 0100 นะอันที่100อะเลขสวยเลยนะครับ โชคดีมากเลยที่ได้ตัวนี้มางงเหมือนกันนะ สั่งซื้อมั่วๆไปได้ตัวนี้มา 0110 0100 นะครับ 100 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ผลิตกี่พันเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ตัวนี้เป็นตัวต้นๆแน่นอน เพราะว่ายังไม่ถึงพันเลยแค่ตัวที่ 100 เท่านั้นนะครับ ผิวงานเนียนมากๆเลย ส่วน Combat Ring ตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับทำมาเป็น Combat Ring ในลักษณะที่สามารถจะหมุนเลื่อนตำแหน่งซ้ายขวานะครับได้รอบเลย แล้วก็ ตัวห่วงนี้จะเป็นโลหะที่มีเดือยแหลมๆตรงนี้นะครับ ไม่คมนะแต่แข็งทำให้เราจับแล้วใช้งานเป็นอาวุธนะครับ ในกรณีที่ใช้งานแบบต่อยกระแทกเนี่ยเหมือนเป็น Combat Tactical Flashlight นะชกได้ ก็เป็นโลหะมันแข็งอยู่แล้วนะโดนหัวโดนตัวนี่ก็เจ็บอยู่นะครับ แล้วห่วงก็ใหญ่พอที่จะรองรับกับคนที่นิ้วใหญ่รวมถึงใส่ถุงมือนะครับได้ด้วย จุดเชื่อมต่อก็เป็นโลหะ แล้วก็จะมีชื่อนะเขียนว่า Warrior Ring คือห่วงของนักรบนั่นเองนะ Warrior แปลว่านักรบ ท้ายเป็นสวิตช์แบบที่นูนขึ้นมา แต่มีขอบนูนขึ้นมาอีก 3 จุด ตรงนี้ออกแบบมาให้สามารถวาง tail stand ได้นะครับ ถ้าสวิตช์มันสูงเดียวมันก็จะล้มนะครับ เพราะฐานมันเล็ก อันนี้เขายกสวิตช์ให้สูงขึ้นมาเพื่อความง่ายต่อการกด แต่ก็ยังง่ายต่อการวาง และลดการเสียหายจากการตกกระแทกเพราะมันจะโดนมุมก่อน อีกอันหนึ่งคือสามารถจะเสียบชาร์จ แปะ MCC ที่ท้ายได้เลยนะครับ สะดวก หัวไฟฉายรุ่นนี้ถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตหรือว่า maintenance ด้วยการถอดฝาเท่านั้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีcontact ด้านหลังตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ มีสปริงโหลดด้วยแล้วก็เป็นขั้วลบ ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาในตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ความจุสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์อแรงดัน 3.6 โวลต์ แล้วก็เป็นไซส์ 21700 หรือว่า 21700 นะครับ รุ่น ORB 217C 50 นะครับ ORB คือ Olight Rechargeable Battery 217 ก็คือเป็นขนาด 217 นะครับ C คือจะเป็นรุ่นที่มันมีแคโทดแอโนดอยู่ฝั่งเดียวกัน และ 50 ก็คือความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นั่นเอง O-ring ติดตั้งมาเกลียวเป็นเกลียวคว่ำป้องกันการปีน และก็ป้องกันน้ำและฝุ่นละอองได้ดีนะครับ ใช้งานคือ drop แบตเตอรี่ลงไป แบตเตอรี่แนะนำให้ชาร์จในอุปกรณ์ตัวนี้ ถ้าใครมีแท่นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังมันลัดวงจรนะ เพราะว่า contact มันมีขอบป้องกันนะครับ contact ในของเครื่องชาร์จมันอาจจะแตะไม่โดน ชาร์จในอุปกรณ์เลยดีกว่านะครับ การใช้งานก็เดี๋ยวมาใช้ให้ดูไปดูแสงกันก่อนครับผม ผมว่าน่าจะชอบประทับใจสายพุ่งนะครับ ไปดูกันเลยครับผม การชาร์จนะครับชาร์จได้จากการใช้แป้นที่เขาให้มานะครับ ที่เป็นไม่ใช่ special เนาะจะเป็น MCC1 AL หรือ 1 เฉยๆ หรือว่าเป็น MCC3 ก็ได้นะครับ แป้นเมื่อเสียบกับแหล่งพลังงานมันจะเป็นสีเขียวพร้อมชาร์จ ใช้งานก็แค่แปะเข้าไปแบบนี้นะครับ ขณะชาร์จ charging มันจะเป็นสีแดง เต็มแล้วเป็นสีเขียวก็ดึงออกได้เลยนะครับ หรือถ้ามีแท่นชาร์จโอมิโนะนะครับ เราก็สามารถจะเอา แท่นชาร์จนี้มาชาร์จอุปกรณ์ตัวนี้ได้ด้วยการวางลงไปเฉยๆเลยแบบนี้ มันจะมีไฟสีแดงขึ้นเต็มแล้วเป็นสีเขียวพร้อม good to go ก็ดึงออกแค่นี้ก็ลุยได้เลยนะครับแป้นนี้มันดีนะชาร์จได้พร้อมกัน 4 อุปกรณ์พร้อมๆกันเลย ใช้เวลาชาร์จนานหน่อยแต่ก็สะดวกดี ตัวอุปกรณ์นะครับก็เป็นไฟฉาย Combat Tactical Combat คือต่อสู้นะครับ ไฟฉายมีโหมด Lockout ด้วยการคลายฝาเล็กน้อยนะครับ จะกดใช้งานไม่ได้นะครับ ลองสังเกตดูผมคลายนิดเดียวนะแค่นี้ ไม่ติดนะครับไม่ว่าจะเป็นการแตะชั่วคราวหรือกดสุด หรือว่าเป็นกดคลิกก็ตามไม่ติดแล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้ และไฟฉายยังมี ระบบอีกอันหนึ่งคือระบบเตือนแบตเตอรี่ low ซึ่งปัจจุบันตอนนี้แบตเตอรี่ต่ำกว่า 30%นะครับ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่ที่มีความ จุของกระแสไฟข้างในต่ำเนี่ย แล้วเรากดสวิตช์ลงไปครึ่งหนึ่งหรือกดสุดก็ตามนะครับ ไฟฉายจะเกิดการสั่น ใช่ครับสั่นสั่นอืดๆสั่นเตือน โดยมอเตอร์กันสั่นเนี่ยการสั่นนะมอเตอร์สั่นเนี่ยมันจะอยู่ในตัวไฟฉายและฝาท้ายนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดสวิตช์เปิดถ้าแบตเตอรี่ไม่เยอะนะครับ มันจะเกิดการสั่น อย่างเช่นสั่น 1 ครั้ง 2 ครั้งและ 3 ครั้ง ถ้าสั่น 3 ครั้งคือแบตเตอรี่เหลือต่ำมาก แล้วแสงก็จะเปิดได้ไม่แรงนะครับ เนี่ยผมกดดูแล้วผมรู้สึกเลยมันจะอืดๆสั่น หรือเปิดใช้งานไปแล้วเมื่อแบตเตอรี่ลดระดับลงนะครับ ขณะที่เราถือแล้วเปิดใช้งานอยู่เนี่ย แสงไฟฉายเนี่ยถ้าต่ำลงถึงระดับมากๆเนี่ยแบตอ่อนๆเนี่ยมันจะลดระดับความสว่างลงแต่ยังใช้งานต่อไปได้นะครับ ข้อดีก็คือมันทำให้เราสามารถจะพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่เป็นอันตราย เช่น เดินสำรวจถ้ำหรืออยู่ในที่ที่จำเป็นจะต้องมีแสงไฟตลอดเวลา เราก็เตรียมตัวเปลี่ยนแบตเตอรี่ recharge หรือว่าจะขึ้นจาก ออกจากพื้นที่ที่อันตรายนะครับได้ก่อนที่แสงไฟจะหมดลง อีกอันหนึ่งคือการสั่นเตือนเนี่ยแม้เราว่าเราไม่ได้ก้มดูหรือเราไม่ได้มองนะครับว่าแสงมัน low หรือการกระพริบเตือนเนี่ยแต่มันสั่นให้เราทราบเลยว่าเออตอนนี้แบตเตอรี่เริ่มมีปัญหาแล้วเริ่ม low แล้วเตรียมตัวได้แล้วนะครับ ประมาณนั้น การสั่งงานใช้งานตัวนี้คือกดแตะสวิตช์ลงไปครึ่งเดียว จะเป็นการเปิดที่ระดับ low ก่อน ซึ่ง low ตัวนี้ก็ไม่ได้มันเรียกว่า low แหละแต่มันไม่ได้ low หรอกนะครับ ความสว่างตัวนี้ low อยู่ที่ 300 ลูเมนส์นะครับ runtime 8 ชั่วโมงต่อเนื่องไม่มี drop เลย แสงอยู่ที่ 195 เมตร 300 ลูเมนส์เกือบ 200 เมตรนะครับแสง แคนเดล่าอยู่ที่ 9,400 แคนเดล่านะครับ นี่ก็เป็นแสงติดเหลืองๆ นิดๆนะครับ บางคนไม่ชอบแต่ผมว่ามันโอเค แสงจะสังเกตดูว่าค่อนข้างเข้มนะที่กึ่งกลาง ตอนนี้แบตเตอรี่ไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเพิ่งแกะกล่องมา ส่วนการกดลงไปสุดแล้วยกมือออกเลยนะครับ จะเป็นการเพิ่มไปที่ความสว่างสูงสุด ซึ่งตอนนี้ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ 2,500 นะ เพราะว่าแบตไม่เต็ม แต่ว่าตอนถ่ายแสงให้ดูพี่ๆเห็นกันแล้วใช่ไหมว่ามันส่องไปได้แค่ไหน สรุปนะครับ ก็คือแตะครึ่งหนึ่งจะเป็นการเปิดที่ระดับ low หรือ medium นะครับ ก็คือมีแค่ต่ำกับสูงแค่นี้จะเรียกว่า low ก็ได้จะเรียกว่า medium ก็ได้ เพราะมันไม่ได้ low มากนะครับ ระดับต่ำอยู่ที่ 300 ลูเมนนะครับ 8 ชั่วโมง ระดับสูงอยู่ที่ 2,500 ลูเมนนะครับ ใช้งานได้ 2 นาทีครึ่ง แล้วจะ drop ลงเหลือ 600 นะครับ ใช้ได้อีกเหลือพันไม่ใช่ 600 เหลือพันลูเมนนะครับ จาก 2,500 นาทีที่2 นาทีครึ่งเลยไปก็จะเหลือพันลูเมน แล้วใช้ได้อีก 129 นาที 129 นาทีคือ 2 ชั่วโมงเลยนะพันลูเมน 2 ชั่วโมงเลยนะครับ เมื่อมัน drop ลงเองนะครับ แล้วลากไปอีกใช้ได้อีก 300 ลูเมน ใช้ได้อีก 13 นาทีเลย สรุปคือถ้าเกิดแบตเต็มแล้วเปิดแรงสุดตั้งแต่ต้นจนกว่ามันจะ drop down แล้วก็ run ไปเรื่อยๆจนแบตเตอรี่หมดจน drain out เลยเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าเลยนะครับ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเท่าไหร่ได้อะประมาณ 2 ชั่วโมงหน่อยๆ 2 ชั่วโมงครึ่งไม่น่าจะเกินนั้นนะครับ จนแบตหมด ตัวนี้ทนการกระแทกที่ 2 เมตร และลงน้ำได้นะครับ ป้องกันน้ำและฝุ่นที่ IPX8 ด้วย ส่วน UI ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แตะติดปล่อยดับนะครับ ครึ่งเดียวจะเป็นแตะติดครึ่งเดียวที่เป็น low ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแตะติดที่สุดก็ได้นะครับ แล้วปล่อยมือก็ดับ หรือจะเป็นการกดลงไปแล้วยกมือออกเลยก็ได้นะครับ ถ้าครึ่งเดียวก็จะเป็นที่ 300 ถ้าเกิดกดยกแล้วยกเลยก็จะเป็นที่แรงสุดนะครับ ไม่มีโหมด strobe กระพริบให้วรำคาญยุ่งยากใจนะครับ ประมาณนี้ ส่วนใครที่ชอบ Combat Ring แบบนี้ซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่า ก็เปลี่ยนได้ด้วยการคลายฝาท้ายออกในลักษณะนี้นะครับ ยกตัว Combat Ring นี้ออกนะครับ ด้วยการโยกแล้วยกขึ้นแบบนี้ เราจะเห็นว่ามี O-ring 3 เส้นด้วยกัน ซึ่งอันนี้ใส่มาเพื่อประคอง Combat Ring และป้องกันน้ำและฝุ่นด้วยนะครับ ใส่ Combat Ring ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ ที่เป็น Combat Ring ตัวใหม่ และหมุนฝากลับเข้าไปในลักษณะนี้ ลืมบอกไปนะครับ ร่องตรงนี้ที่ฝาท้ายเขาทำเอาไว้รองรับกับสวิตช์นะครับสวิตช์รีโมทนะครับซึ่งติดกับปืนอะไรประมาณนี้มันจะเป็นสวิตช์ที่วางไปแล้วดันล็อกนะครับก็สามารถจะใช้รีโมทสวิตช์ได้เลย ซึ่งท้ายมันเป็นแม่เหล็กอะเนาะมันก็สามารถจะดูดติดกับวัสดุที่เป็นโลหะได้นะครับ ประกอบกับตัวของมันเองเนี่ยสามารถจะใช้ร่วมกับสวิตช์ไฟฉายที่เป็น magnetic cable นะแปะเข้าไปปุ๊บแล้วก็บีบนะครับปกติเราจะเห็นต้องขันเปลี่ยนทั้งฝาไม่ก็เสียบปลั๊กแต่ตัวนี้ใช้แม่เหล็กแปะก็control ปิดเปิดได้เลย ซึ่งตัวสวิตช์เองผมมีแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะครับ โอเค คราวนี้ก็เป็นท้ายคลิปและเป็นโบนัสท้ายคลิป เดี๋ยวพี่ๆมาดูกันว่าท้ายคลิปมันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็น Warrior X รุ่นแรกสีดำ แต่ผมเอาไปพ่นสีมาแล้วก็ใช้งานมาเยอะ สังเกตดูว่าสวิตช์มันจะแบนเรียบ ซึ่งก็จะกดเปิดปิดยากหน่อยสำหรับบางคน ตัวเขาก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ หัวสั้นกว่าแล้วก็แสงก็จะเบากว่าด้วยนะครับ น่าจะ 1,500 ลูเมนหรือเท่าไหร่นะ ตัวนี้นานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ผมเองก็มีใช้งานอยู่ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Warrior X Pro นะครับ อันนี้เป็นตัวที่พัฒนาต่อมาจากตัวนี้นะ ตัวนี้ออกก่อน X เฉยๆนะใช้ 18650 พออัปเกรดขึ้นมาก็เปลี่ยนเป็น 21700 นะครับ มีระบบสั่นเหมือนกันอะไรเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น Strike Bezel แบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเนื้อลูกบัตรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีหลายสีเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี Desert Tan มันจะมีสี Coyote Brown นะครับ ซึ่งผมไม่มี ฝาท้ายก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วยังไม่มีตัวรองรับรีโมทนะครับ แต่ใส่ตัวที่เป็นรีโมทของตัวอื่นได้ แล้วก็ Combat Ring ก็เป็นโลหะ 3 แฉกแบบนี้นะครับ แล้วมีคลิปมาด้วย แต่ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Warrior X3 นะครับ X3 สี Desert Tan Camo ออกมาก่อนหน้านี้ Olive Dark Green นะครับ ก่อนหน้านี้ ส่วน Desert Tan กับสีอื่นๆ ผมยังไม่เห็นนะ ดำมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะลองดูแล้วกันนะครับ พี่เพื่อนๆชอบก็ลองไปกดสั่งกันเองได้เลยนะครับ ผมแค่เอามารีวิวให้พี่ๆดูกันเท่านั้นนะครับ นี่คือ olight Warrior X3 สี Gunmetal Grey หรือสีเทาเขม่าดินนะครับเขม่าดินปืนนะครับ เจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.